สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะคะ ก็วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พาเข้าวัดทำบุญค่ะ วัดบึงตะคต จังหวัดพิจิตรค่ะ อยู่หน้าบ้านเองนะคะ ทำบุญกันนะคะ เข้าวัดทำบุญค่ะ ส่งความสุขปีใหม่นะคะ ให้พี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ เป็นวัดเก่าแก่นะคะ วัดเก่าแก่โบราณสถานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุนานกว่าหลายหลายร้อยปีนะคะ บึงตะคตนะคะ วัดบึงตะคตนะคะ สวยงามนะคะ ร่มรื่นนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แวะมาทำบุญกันนะคะ เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ ฝากพี่น้องทุกท่านขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ มีกินมีใช้ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานทุกอย่างที่ลงมือทำนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยปังๆนะคะพี่น้องนะคะ ขอให้ร่ำรวยกันนะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ อุปสรรคใดๆอย่ามากล้ำกายนะคะ เอาความสุขมาฝากนะคะ เข้าวัดทำบุญกันจ้า ส่งท้ายปี 2564 นะคะ ต้อนรับ 2565 นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ อยู่ดีมีสุขนะคะ รวยๆปังๆ ปลอดภัยทุกคนนะคะ Thank you so much for visit my channel.